ผ้าคลุมรถแบบครึ่งคันนะครับ มีสติกเกอร์นะครับเป็นผ้าเรืองแสงครับติดมาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับ ตรงกระจกนะครับ ดูเนื้อผ้านิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนื้อผ้าก็ด้านบนนะครับ จะเป็นมันแววแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมจีบนช่อง Jee Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไปพักหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะช่วงนี้ วันนี้ก็ มาทำคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู ผ้าคลุมรถนะครับซื้อจาก lazada นะครับรอบนี้เป็นผ้า คลุมรถแบบครึ่งคันนะครับสั่งซื้อจาก lazada เนาะ ราคารวมส่งก็อยู่ที่300กว่าบาทนะครับรวมส่งเนาะ มาดูครับว่าเป็นแบบไหนนะครับแล้วจะมาคลุมให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ผ้าคลุมรถจาก lazada นะครับแบบ คลุมครึ่งคันนะครับ ที่ได้มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ น้องนายิบ มาช่วยเลยเอาดึงถุงออกไปดึงถุงออกไป มีผู้ช่วยนะครับวันนี้ ดึงเลยดึงเลย นี่ครับท่านผู้ชม ทางร้านนะครับบอกว่าเป็นผ้าคลุมรถแบบครึ่งคันนะครับ กันแดดกันฝนกันแสง UV เนาะ ความยาวนะครับประมาณ5 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง คลุมให้ดูนะครับว่าเป็น เอาว่าแบบครึ่งคันนะครับเป็นแบบไหนเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับมาดูกันนะครับตอนนี้ก็ทำการคลุมรถโดยผ้าคลุมแบบครึ่งคันนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะพร้อมกับดึงสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับแบบครึ่งคันเป็นแบบไหนครับก็คือ แบบครึ่งคันก็คือคลุมนะครับเฉพาะด้านบนนะครับเฉพาะด้านบนกับส่วนของกระจกนะครับก็คือส่วนล่าง จะเว้นไว้นะครับซึ่ง การใช้งานจริงๆนะครับเราก็ฝนตกก็ลงจากด้านบนเป็นหลักนะครับแสงแดดก็ลงจากด้านบนเป็นหลักนะครับ กันแดดกันฝนนะครับและก็แกะง่ายนะครับโอเคเนาะ มาดูสายนะครับ ก็ สายของมันนะครับสามารถที่จะดึงนะครับแต่ละมุมแต่ละจุดนะครับไปเกี่ยวกับใต้ท้องรถนะครับ ด้านท้ายนะครับอย่างเช่นด้านนี้นะครับวิธีการดึงเนาะ แล้วแต่สะดวกนะครับ อาจจะมีมุมอยู่จุดนี้นะครับและก็ ด้านนี้นะครับแบบนี้นะครับผมสะดวก นำสองเส้นนะครับนี่ครับนำสองเส้น มาเกี่ยวกันนะครับมีตะขออยู่เนาะตะขอนี้นะครับก็จะสำหรับเกี่ยวใต้ท้องรถตามที่บอกนะครับแต่ ด้านล่างนะครับสะดวกแบบนี้นะครับนำมาเกี่ยวกันแล้วก็ผมนำไปคล้องนะครับ ใต้ท้องรถนะครับก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เนาะ สำหรับ ด้าน นี้นะครับ ดึงลงไปเกี่ยวกับท้องรถนะครับ ตรงที่สะดวกนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านขวาก็ ด้านหน้านะครับด้านข้างก็ ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับก็สามารถที่จะดึงลงไปเกี่ยวกับล้อนะครับได้นะครับ รวมถึง ส่วนด้านหน้ารถตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับเกี่ยวไว้แบบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับ แบบครึ่งคันนะครับผ้าคลุมรถแบบครึ่งคันนะครับ มีสติกเกอร์นะครับเป็นผ้าเรืองแสงครับติดมาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับ ตรงกระจกนะครับ และก็ด้านหลังครับไปดูครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ เผื่อจอดไว้กลางคืนนะครับ คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมากรณีที่ เรา คลุมรถไว้ ข้างๆถนนนะครับ รถที่ผ่านไปมาเขาก็จะมองเห็นนะครับคนจะมองเห็นนะครับ นี่ครับโอเคนะครับ ก็ เอามาให้ดูกันนะครับรีวิวให้ดูเผื่อการตัดสินใจนะครับในการสั่งซื้อหรือความต้องการของแต่ละคนนะครับผ้านิดหนึ่งนะครับ
ดูเนื้อ
นี่ครับ เนื้อผ้าก็ด้านบนนะครับ จะเป็นมันแววแบบนี้นะครับด้านในนะครับจะเป็น นี่ครับเป็นใยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นใย สังเคราะห์อะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับมาดูนะครับภาพไม่ชัดขออภัยนะครับ โอเคนะครับก็ ตามที่บอกนะครับคลิปนี้ผมก็มา รีวิวให้ดูผ้าคลุมรถแบบครึ่งคันนะครับที่สั่งในออนไลน์นะครับ lazada เนาะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่สนใจ สามารถที่จะเข้ามาดูแล้วก็ เพื่อ ในการตัดสินใจของใครนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะ ได้เมื่อคลุมนะครับตามที่เห็นเลยนะครับ สะดวกนะครับ กันแดดกันฝนกันแสงนะครับกันแสงแดดนะครับโอเค คลิปนี้นะครับหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ